สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกม Guardian Tales Guardian Tales ในวันนี้เราจะมาเสนอนิทานพื้นบ้านกันนะครับผมเป็นกิจกรรมของตัวละครใหม่ที่ชื่อว่านาริจิ้งจอกแปดหางนะครับ ซึ่งวันนี้เรายังยังไม่มาสุ่มกันนะ เพราะว่าเรายังมีเพชรน้อยอยู่นะครับผมซึ่งเราวันนี้เราจะมาทำเป็น เนื้อเรื่องของกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งมีเวลาเหลืออีกประมาณ สิบสอง วันนะครับใครที่ยังไม่เล่นก็รีบๆมาทำ quest กันนะครับ หรือทำ quest ตามๆกันไปเลยก็ได้นะครับ วันนี้เรามาเล่นเนื้อเรื่องกันก่อน อันดับแรกเราเข้าไปดูกันก่อนนะครับผม ซึ่ง การดำเนินเรื่องก็จะ ต่างจากบอลิวูดก็จะเป็นการเปิดสมุดออกมานะครับผมก็จะมีนิทานต่างๆอยู่ในเรื่องนะครับผมซึ่งด่านแรกก็จะเป็นด่านนี้นะครับผมมาไม่รอช้าเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่า จะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้างจะกาวขนาดไหนนะครับ อืมมีน้องขึ้นมาจับผีเสื้อ อ่าเราได้ควบคุมเป็นน้องนะครับ เป็นน้องตัวเล็กๆนะครับ เป็นเด็กนะครับผมไล่จับผีเสื้อเอาจับไปได้ จับไปได้ อือ อีกนิดเดียว อือเมื่อกี้อุตส่าห์ดักหน้าแล้วเนี่ย ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ากระโดดเล่นแบบนี้อ่ะมันไม่ดี มันจะบาดเจ็บเอา ฮ่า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  อันนี้ก็น่าจะเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะผม น่าจะเป็นเทพนะ นับ จะนับหางซะหน่อย ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เราตาม เราตาม จิ้งจอกไปนะครับ โอ้ น้องใช้ skill ปาหินอย่างโหด <laughs> เดี๋ยวนับหางก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้อยู่หลังลูกแก้วอันหนึ่งก็เป็นเก้า อ้าว คนนี้เป็นจิ้งจอกเก้าหางนะ แปลว่าตัวเราอาจจะกลายเป็นนาริในอนาคตนะ อันนี้เดานะครับ อ่ะ เรามาคุยกันก่อน โอ้ยข้าตายแน่ โอ้ยข้าตายแน่ อ่ะ น่าจะพูดเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้ยข้าตายแน่ใครใครใครอ๋อ ใครก็ได้ช่วยด้วย อ๋อ น่าจะคุยกับ คุยกับ เทพเทพเจ้าจิ้งจอกก่อนนะครับ พวกคุณกำลังหมดสติล้มลง ลองไปดูกันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น ป่ะ เรามาคุยกับ คนแก่คนนี้ก่อน นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ห้ามเข้ามาใกล้นะ ที่นี่ติดโรคระบาดอยู่ เจ้าก็รีบไปก่อนจะเกิดเรื่องใหญ่กับตัวเองขึ้น เอาละครับผม ที่นี่เป็น หมู่บ้านที่ติดโรคระบาดนะผม ก็จะมีคนล้มป่วยเยอะนะครับผม ทำยังไง คิดครับ คิดครับ ท่านเทพเจ้าคิดอยู่ โอเค บอกไปที่บ่อน้ำ ทำอะไรสักอย่าง เอาลูกแก้วกระทุ้งพื้นหนึ่งทีนะผม ดื่มน้ำจากบ่อน้ำนี่แหละ ไม่ว่าโรคอะไรก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง ข้าจะช่วยเอง อ๋อ เราทำอะไร อ๋อ ตักน้ำนะครับผม อ๋อ ตักน้ำไปให้คนดื่มนะ เพื่อให้ รักษาอาการ บาดเจ็บจากโรคร้ายนะครับผม โอเค คนที่สองเราต้องให้ห้าคนเลยนะ ต่อไป คนที่สาม ให้สี่คนไม่ใช่ห้าห้าคน ให้สี่คนเรื่องคนที่ห้าก็ถ้าเทพเจ้าให้อยู่นะ ให้น้ำอยู่ ต่อไปคนสุดท้าย คนสุดท้ายป่วยเป็นอะไรเนี่ย เรียบร้อย โอเค มาดูท่านเทพเจ้านี่ให้คนเดียวนี่นานกว่าผมให้สี่คนอีกนะครับ ทุกคนกลับมาแข็งแรงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าที่ใดมีน้ำไหลผ่านที่นั่นก็จะมีสิ่งมีชีวิตไงล่ะ น้องไม่เข้าใจน้องงง เขาบอกว่าแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำเท่านั้นเอง ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะแต่ข้าพอที่รู้ว่าพี่เทพเจ้าน่ะสุดเทพไปเลย โอเค ข้าเองก็จะโตขึ้นไปเป็นแบบที่เทพเจ้า โอเค ดันแล อ่ะ น้องชื่อดันแลนะครับผม ดันแล เราไปที่อื่นกันเถอะ เร็วๆ ไปที่อื่น อ่ะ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 เทพเจ้าอย่าขวางสิคะ <laughs> โอเค ก็จะมีหมู่บ้านงอกมาสี่อันนะ อ่ะ ตอนนี้เราออกมาจากตัวนี้แหละ ตอนนี้มาที่อะไรต้นไม้นะ ต้นไม้ ต้นไม้น่าจะเป็นเหมือนป่า บรรยากาศหมู่บ้านนี้มันผิดปกติ อ๋อ เป็นหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ปลูกพืชต้นใบใหญ่นะครับผม มันอาจจะเป็นอันตรายกับเจ้าก็ได้ จงรออยู่ที่นี่ซะ คิดว่าน้องจะรอเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกที่น้องจะรออยู่ตรงนี้อ่ะ <laughs> ช่วยด้วยนั่นไง ไม่ทันขาดคำ <laughs> ไป โอ้โห เสือ เสือตัวบะเอกเลย ต้องหลบเสือปะอ๋อ น้องโดนเสือแดก เรียบร้อย หลบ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  เดี๋ยวพี่เสือจะโกรธเอา โอเค โอเค เดินตามตูดเสือ เสือมันไม่กัดนะครับ เพราะเสือมันไม่เห็นไงล่ะ เออ รอดมาได้อะพี่เสือโชคดีนะคะ ไป อ่ะ เฮือก ข้า ข้าตายแล้ว ใจเย็นๆเจ้าเสือ ไม่นะ โอ้โห น้อง ใจกล้ากล้าหาญมาก ไม่น่าอย่าทำร้ายผู้คน อืม ว่าแล้ว ถ้าเทพจิ้งจอกต้องมาช่วยเรา ดันแลเป็นไรหรือเปล่า ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม อืม ขู่ขู่ ตบเสือ โยนหินใส่เสือ โยนหินใส่เสือ ฆ่าเสือ โอ้โห damage รุนแรงมาก damage ตั้งสองล้าน <laughs> โอเค เดิมทีแล้วเสือแบบอ่อนโยนไม่ทำร้ายคนนี่นา เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมมันไม่ยอมที่มันทำร้ายคน อ้าว กลายเป็นคนซะงั้น เจ้าที่ เจ้าควรอยู่ในป่านะ กลับออกมาทำร้ายมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ท่าน ท่านเทพเจ้า ข้าขอโทษ ไม่นานมานี้เกิดไฟไหม้ ในป่าครั้งใหญ่ไม่มีอะไรกินเลย เลยมากินมนุษย์เนี่ยนะ อ่ะ ลูกเสือมา ข้าขอโทษจริงๆ พอเห็นลูกๆข้ากำลังจะอดตายแล้ว ข้า อ๋อ ออกมาหาอาหารให้ลูกๆนะครับผม พี่เทพเจ้าช่วยหน่อยได้ไหม อืม น่าสงสาร จริงๆข้าควรจะลงโทษเจ้าอย่างหนัก แต่เพราะเหตุผลของเจ้า ข้าอภัยให้ครั้งหนึ่งแล้วกัน โอเค เอากระสอบเวทมนต์นี่ไปสิ อ่า มีกระสอบเวทมนต์ โอ้ย กระเป๋าโดเรมอนชัดๆ มันไม่ใช่กระสอบเวทมนต์หรอก แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเอง <laughs> <laughs> มีการผลิตอาหารไม่จำกัดจากกระเป๋าเวทมนต์ด้วยนะครับ อืม ไปครับ หมู่บ้านต่อไปเป็นหมู่บ้านที่สี่ น่าจะเป็นฝั่งขวานะ โอเค เดินผ่านภูเขาเทพเจ้าไปเลยนะครับ หมู่บ้านนี้มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว ท่าทางที่นี่จะแห้งแล้งอย่างสาหัส โอ้ยนายท่านช่วยพวกเราด้วย ช่วยพวกข้าเถอะ ลองมาดูกันซิว่ามีน้ำที่จะมอบให้พวกเจ้าหรือไม่ อ๋อ เราต้องพาคนไปด้วยนะครับผม ต่อ ต่อแถวเป็นหาง หางงูเลย บ่อน้ำกำลังแห้งขอด กำลังก็แปลว่ายังมีน้ำอยู่สิ ลองดูที่อื่นด้วยแล้วกัน โอเค ไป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  ถ้าจิ้งจอกเก้าหาง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เออ เก้าหางจริงๆด้วย <laughs> ว่าเมื่อกี้เขาหันหน้าไง ก็เลยนับไม่ ไม่ได้แบบ ไม่แน่ใจกันนะหันหลังแล้วก็นับทีเดียวเลย เพราะความแห้งแล้งต่อเนื่องหลายเดือน แม้แต่สระน้ำเล็กๆก็ยังแห้งเหือดไปหมดแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ทุกต่อไปทุกคนจะต้องตายแน่ๆ โยนเข้าไปครับ โยนอะไรสักอย่างลงไป มาครับ ใช้เวทเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านนะครับผม สุดยอดไปเลย ต่อไปท่านเทพที่เปล่า <laughs> นี่มันเกณฑ์หน่วยทหารเนี่ย จงรับคำสั่งจากท่านเทพเจ้าคาลัม ให้มาประจำการทะเลสาบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อ๋อ สร้างทะเลสาบโดยใช้หินที่มีน้ำออกมาตรงนั้นซะ ปฏิบัติ โอ้โห ทับทราบ นี่มันหน่วยทหารเทพเจ้าเนี่ยครับ สุดยอดนะครับผม กำลังสร้างน้ำเรียบร้อยครับ เป็นสระบัว ที่อุดมสมบูรณ์ ว้าว มีทะเลสาบบัวมาด้วยล่ะ ว้าว ท่านเทพธิดาสุดยอดไปเลย เทพธิดาทั้งหลายจงคอยปกป้องสมบัติชิ้นนั้นและหมู่บ้านเอาไว้ให้ดี ถ้ามีทะเลสาบนี้ไม่ใช่แค่มนุษย์ ทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็จะเติบโตไปด้วย อ่า ครับผม วันคืนผ่านไปไวเหมือนโกหก ทั้งฝนตกและดอกบัวบาน สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย จนในที่สุด ฟ้าผ่านะครับ เกิดอะไรขึ้น ดอกบัวเหี่ยวเฉา น้ำทะเลกลายเป็นสีแดง ราวกับน้ำเน่า เทพเจ้ากลายเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น สัตว์ล้มตาย ผู้คนล้มตายและเจ็บป่วย บ่อนงบ่อน้ำแตกพังหมดวิญญาณหลุดออกจากร่าง และในที่สุด เราก็เข้ามา มาถึงก็เก็บก่อนเลยนะครับ อ่ะ ด่านนี้นะครับ ใครที่เก็บไอชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วหาไม่เจอนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าอยู่บนนี้นะครับ ผมเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผม <laughs> บอกไว้ก่อนนะ เผื่อแบบใครไม่รู้นะครับ แบบหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเหลือสามชิ้นสุดท้ายแล้วอะไรประมาณนี้ อ่ะ มีคนวิ่งทะลุไปด้วย ถ้าทางจะเป็นผี ผีหรือเปล่า โอเค ไป เรามาทำ quest โอ้ตรงนี้ก็จะเป็น บึ้มเดียวล่วงนะครับ มันก็จะอ่อนๆหน่อยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น quest ของเด็กผู้หญิงนะ อันนี้ก็จะได้สีทอง ไอ้คิดลั่นลูกบิกสีทองนะครับผม ว้าว เรามีลูกค้าล่ะ ลูกค้า ทุกคนหายไปกันหมดเลย ข้าเบื่อมาก มาเล่นกันเถอะ ลูกค้าอะไร ชวนลูกค้าเล่นเดี๋ยวนะ ขายอะไรก็ไม่ขาย อ่า อันนี้ก็จะเป็น quest ที่ยากมาก quest หนึ่งนะครับผม ซึ่งมันจะต้องกระโดดไอ้เนี่ย จน จนไอ้ ไอ้เด็กที่พอใจอ่ะ เล่นกับมันอ่ะ แล้วมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ นี่ จังหวะคือลงปุ๊บกด ลงถึงปุ๊บกด ลงถึงปุ๊บกด แล้วพออันนี้มันก็จะไม่มีบอกละ มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะยากหน่อย ใครที่แบบมือช้าหรือแบบกดไม่ตรงจังหวะ มันก็จะ มันก็จะเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ ใครที่ไม่อยากเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นก็ กดให้ตรงจังหวะนะครับผม ซึ่งบางคนอาจจะใช้เวลานานมากๆเลย ข้าสนุกมากๆเลยล่ะ ข้าอยากเล่นกระดานหกกับเพื่อนทุกครั้ง ตอนนี้คงกลับไปหาพ่อแม่ไม่ได้แล้วล่ะ อ๋อ น้องเป็นวิญญาณ น่าสงสาร น้องตายไปแล้ว โอเค เก็บ หนึ่งชิ้นนะครับ ไป ไปกันต่อนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าเป็นยังไง พวกเจ้า โฮโฮโฮ ข้าไม่ได้เห็นผู้คนที่มีชีวิตมานานมากแล้ว ยินดีได้พบข้าคือคิมแกดอง อ๋อ แถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเกาหลีนะครับผม ก็จะเป็นเมืองเกาหลี เกิดอะไรขึ้นที่นี่งั้นเหรอ เอ่อ การมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะ ซึ่งพวกเกี่ยวพันกับบ่อน้ำลึกลับ อ๋อ ไอ้บ่อน้ำเทพเจ้านะ น่าจะมีคนแบบมาแย่งชิงนะผม ตอนนั้น ข้าก็ไม่เข้าใจแล้วโทษทีเข้าเรื่องเศร้าให้ฟังนะ ที่จริงก็เป็นพิธีอธิษฐานถึงเทพเจ้า แต่ช่วงนี้มันไม่ง่ายเลย พวกวิญญาณร้ายเยอะแยะไปหมดเลย พวกเจ้าช่วยข้าสักหน่อยได้เปล่า ได้เด้ มาเพื่อช่วยอยู่แล้ว ขอบใจมากนะ งั้นก็รีบไปกันเถอะ โอเค งั้นผู้เฒ่าติดไปด้วยนะครับผม เราก็ต้องตามหาเศษไอ้นี่อย่างดีนะครับผม อย่าให้ตกหล่นนะครับ ไม่งั้นมันจะได้ดาวไม่ครบ แล้วเราก็จะไม่ได้ คริสตัล เพชรห้าสิบอันนะครับผม อ่า เจ้าวิญญาณนี่มาทำอะไร ตาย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 ซะ โอ้โห วิญญาณ วิญญาณแคนนะเนี่ย โอเค เรามาเผาป้ายกันเถอะ เผาป้ายเรียบร้อยก็โยนทิ้งนะครับ ต่อไปเราก็เอาตัวนี้ขึ้นไม่ได้ มันเป็นทาง โอ้ยติด โอเค โยนโยนโยนไป เก็บเก็บ เจ้าเป็นใคร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาคุยด้วยแป๊บนึง เก็บก่อน <laughs> การฟาร์มคือสิ่งจำเป็นนะครับ อะไรต้องฆ่า อะไรต้องการจะ <coughs> อะไรต้องการอะไรจะฆ่า เออ ข้าเห็นเจ้าเป็นตัวโปร่งแสง เออ เมื่อกี้เห็นมันวิ่งทะลุกำแพงมา เจ้า เจ้ามองเห็นข้าเหรอ ดีดูดีใจด้วย ดีละข้าต้องการคนแบบเจ้าข้าชื่อยูนา เป็นยมทูตที่พาคนตายกลับไปนรกนะครับผม ส่วนคนตายเพิ่มขึ้นมากจนข้าแทบสลบทำงานหนัก เพราะฉะนั้นช่วยไกด์ข้าหน่อยได้ไหม ได้ดิ ได้เลยครับ โอเค มาจับวิญญาณกันเถอะ ไอ้พวกนี้มันขี้กลัวนะครับผม ถ้าไปอยู่หน้ามันมันก็จะหนีไปนะครับ อ้าวลุงจะมาจับวิญญาณด้วยเหรอ มาเปิดกันดีกว่า ห้ามไปโดนสีแดงๆนะครับ แล้วก็ตบโบ๊ะไปหนึ่งที เรียบร้อย ได้หนึ่งตัวแล้วครับผม เหลืออีกสามตัว โบ๊ะไปหนึ่งที เออ เรียบร้อย ท่านยมทูต ท่านจะปลดปล่อยบังไคหรือเปล่า โอเค ตัวต่อไป โบ๊ะหนึ่งที เรียบร้อยครับผม ตัวสุดท้ายแล้ว โบ๊ะ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็ช่วยเก็บวิญญาณ แต่มันมีข้างล่างอีกตั้งเยอะนั่นเนี่ย พอเจ้าเข้าถึงงานได้เรียบร้อย อืม จะว่าไปเจ้าที่ตัววุ่นวายน่าดูเลยนะ ไหนดูสิ เจ้าน่าจะตายไปแล้ว ไม่สิ ข้ามองเห็นอะไรเอ่ย ไม่เห็นอะไรเลย เออ เรียบร้อย เจ้าเป็นใครกันแน่ เฮือก ถ้าอยู่กับเจ้าต่อไป ข้าต้องเหนื่อยแน่ รับนี่ไป <laughs> ยมทูตบอกว่าอยู่กับ อยู่กับเองนี่ คนตายเป็นล้าน บอกเลย ไม่เห็นดาบข้าเหรอ ดาบข้าอันเบ้อเร่อเทอ ถ้าท่านอยู่กับข้านะบอกเลยว่าท่านต้องได้เก็บศพตลอดชีวิตแน่ๆ บึ้ม ชน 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 เรียบร้อยครับผม ทีมดินสุดแข็งแกร่ง เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเก็บฝั่งนู้นนะ ซึ่งตอนนี้ยังเก็บไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่ว รอสักพักทำแบบนี้แล้วก็จะปีนขึ้นไปก็พอ อ๋อ นี่มันแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่หว่า <laughs> น่าอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการทุ่มครองจากเทพเจ้า โอเค เก็บก่อน อ้าว ตก <laughs> อ๋อ ตกแล้วมาเกิดใหม่นะครับ โอเค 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 บิน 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 ผ่านมาแล้ว ข้างล่างนี่มีอะไรปะอ๋อ ไม่มี โอเค เราบินไปทางนู้นกันเถอะ เก็บสองอัน ตรงนี้มีทางลงนะ แต่เดี๋ยวเราไปสำรวจทางนู้นก่อน ทางนี้น่าจะเป็นทางลงหลัก เพราะว่ามันเป็นจุดเหลือง เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นก่อน อ่า เห็นไหม ยังมีเก็บอยู่เยอะ อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ทางลงหลักนะ น่าจะลงไปเก็บของเฉยๆ โอเค ของอันนี้ แล้วก็ อ่า ตรงนี้ไง ที่เปิด เอาไว้เปิด แล้วเก็บ โอเค แล้วเราก็กลับไปปีนต้นถั่วอีกครั้งหนึ่ง ไป เอ้ย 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 ตก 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 ลืมไปว่ามันต้องไปข้างหน้าก่อน ค่อยเลี้ยว ต้องอันนี้ถึงเลี้ยว โอเค โอเค ลง อ่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ไปดูเลย อ่ะ มีอีกสองอัน เก็บก่อน เดี๋ยว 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 <laughs> เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย เจ้าขิง เจ้ามากระโดดอะไรอยู่ตรงนี้ อ้าว คุยยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นขึ้นอยู่อ่ะคุยกับลมนะ ว้าว สุดยอดไปเลยโอ้โหเออซี่ว้าว ดูสิข้าบินอยู่เออรู้แล้วเจ้าหญิงมาได้ยังไงวะเนี่ยเจ้ารู้ไหมพอบินสูงๆจะมองสิ่งสิ่งที่ไม่เคยเห็นล่ะ ข้าเพิ่งเจอสิ่งนี้จากข้างบนเจ้าเอาไปสิ โอ้โหเจ้าหญิง แล้วเจ้าหญิงจะกระโดดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อจะเล่นอยู่ที่นี่สักพักโอเค ตามนั้นค่ะไปละบ๊ายบาย บินโอเคลงรูกันดีกว่า วันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับสี่สิบเอ็ดขาดอีกแค่ประมาณสอง ตอนนี้สี่สิบสามนะขาดอีกสองถูกแล้ว โอเคอันนี้น่าจะเป็น รูปปั้นเทพเจ้านะทำไมมันมีข้างเดียวล่ะ โยนทิ้งก่อนโยนเล่นก่อนปล่อยลุงแก อะไรวะ ปล่อยลุงแกทำความเคารพไอ้นี่ก่อน เขาอ่ะไปคุยกับลุงดีกว่า อ๋อเขาให้เราถางหญ้าให้ว่างั้นเถอะ ยอดเยี่ยมเตรียมสิ่งสิ่งต่างๆให้เองเจ้าช่วยไปจุดไฟ อ๋อไปจุดไฟจุดไฟ ลุงจะเตรียมของไว้ให้เราถวายแก่เทพเจ้าจิ้งจอกเก้าหางนะครับ เรียบร้อยแล้ววันนี้การอธิษฐานครั้งที่หนึ่งพันแล้วหวังว่าชายชราผู้นี้จะส่งไปถึงท่านเทพเจ้านะ อ่ะพวกข้ามนุษย์ผู้โง่เขลาได้ก่อโทสะมาทำท่านเทพแห่งฟ้าดินได้โปรดบอกที่ พวกข้าและช่วยยับยั้งโทสะนี้ด้วยเถอะเจ้าก็ทำด้วยสิอ่าขอให้ได้เป็นเศรษฐีที <laughs> ว่าเมตตาพวกข้าด้วยเถอะขอให้การส่งครั้งนี้ครั้งหน้าเต็มไปด้วยกล่องสีขาวอ่าอ่าไม่ต้องอันนี้สิครับการสุ่มครั้งหน้าต้องขอให้ได้เต็มไปด้วยกล่องสีขาวนะครับ <laughs> คำขอคำขอแบบ ถูกใจวัยรุ่นมาก <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะโอ้ท่านเทพเจ้าอันนี้ไม่ใช่เทพเจ้าตัวแรกนะผมที่เราเห็นอันนี้จะเป็นน้องนารินะผม ข้าชื่อคิมแกดงเป็นผู้ใหญ่บ้านของบ่อน้ำขอร้องละท่านเทพเจ้าโปรดช่วยหมู่บ้านของข้าทีนี่มันอะไรเดี๋ยวนะพลังของหมู่บ้านรอบๆเออเรายังมึนอยู่เลยอ่ะตื่นละไป ไม่เอาแล้วไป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 เป็นยังไงครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีทางที่มันเกิดอะไรระหว่างที่ข้ากหลับไหลเนี่ยทำไมน้องน้อง น้องหลับไหลไปแล้วน้องตื่นมาเหลือแปดหางเนี่ยนะ <laughs> บ่อน้ำที่พังทลายตรงนั้นคืออะไรกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านเสือ พังหมดครับทุกอย่างทะเลสาบมีสภาพแบบนี้ล่ะ ทุกอย่างก็คือเรียบร้อยพอข้ามาทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ถึงมันจะได้อายจากการต่อสู้ ขึ้นโดยมีสภาพอ๋อมันมีการต่อสู้ขึ้นนะครับเทพเจ้าก็เลยเทพเจ้าไปไหนท่านเทพจิ้งจอกที่มีเก้าหางน่ะ คารามงั้นเหรอข่าวร้องละท่านเทพเจ้า โปรดช่วยหมู่บ้าน จะหวังอะไรให้ข้าทำกันอ๋อ คารัมเป็นคนทำนะอันนี้นาริ อีกองค์หนึ่งนะมา ใช้ข้ารับผิดชอบสิ่งที่พวกเจ้าทำนี่ไงข้าคือคนข้าคืนชีพเหล่าคนตายขึ้นมาบทหรือไงนนั่นมัน เลิกดัดทุลังและยอมรับซะ ขออภัยท่านเทพเจ้าข้าคงดีดียินดีมากเกินไป ท่านปู่ผิดหวังไปแล้วนะครับผมโถเว้ย จะทำยังไงดี ขออะไร ที่ข้าพอจะช่วยได้หน่อยสิ อืมสงสารน้อน น้อนเสียใจ มาคุยกับน้อนหน่อย ดอกไม้พวกนี้ทำไมถึงมีมากมาย เจ้า เอ่อ ใช่เจ้านั่นแหละ ดอกไม้นี่คืออะไร อธิบาย อ่า บอกว่าท่านผู้ใหญ่บ้านทำพิธีมาตลอด หนึ่งพัน วันด้วย โอเค น้องรู้สึกผิดที่น้องไปว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับโถ่เอ้ยตาแก่น่าหงุดหงิดจริงๆ ถ้าใช้พลังทั้งหมดจากลูกแก้วจิ้งจอกข้าอาจย้อนกลับไปดูไปยังหมู่บ้านได้ หมู่บ้านก่อนที่แบบจะมีสงครามได้นะผม เจ้าชื่ออะไร นี่แหละชื่อข้า ข้าคือเทพเจ้านาริ พร้อมแล้วใช่ไหม กลับไปยังหมู่บ้าน ข้าต้องดูสักหน่อยว่ามนุษย์ก่อเรื่องอะไรไว้บ้าง และเจ้าคอยช่วยข้าในฐานะคนรับใช้ เอ่อ เจ้ารู้สึกขึ้นตื้นตันใจจากเขาใช่ไหมล่ะ ฝีปากเจ้าดีคงมีชีวิตไม่ยืนหรอกนะ พร้อมหรือยังจบให้แน่นๆนะ เจ้าไก่อ่อน จับให้แน่นๆ แปลว่าจะต้องพาบิน โอ้โห <laughs> ย้อนเวลาครับ เดี๋ยวได้แค่สองอัน เราพลาดตรงไหนไป เราพลาดอะไรตรงไหนไป ในนี้เหรอ ในชิงช้าดอก นี่ไง สองอัน ครบ โอเค เราออกกันครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บแต้มนะครับ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยเอง ถ้าเราเก็บแต้มครบ เราก็จะได้ ปลดล็อกด่านนี้นะครับ ต้องเก็บแต้มก่อนนะครับผม ปลดล็อกด่านนี้ แปดร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราไป ลงเล่นรอยแยกกันดูนะครับ ว่าจะมี เนื้อหาเป็นยังไง อ่ะ เข้าที่เลเวล ยี่สิบ สามารถเข้าได้ ห้า ครั้งต่อหนึ่งวันนะครับผม ใครที่เล่นในโหมดนี้ก็อย่าลืมมาเข้ากันนะครับผม เข้าทุกวันก็จะได้ทุกวันนะครับผม เพื่อที่จะเก็บของ เดี๋ยวเราจบด่านนี้เดี๋ยวเราจะไปดูรางวัลกันนะครับผมว่า รางวัลของ กิจกรรมนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมจากการสะสมคะแนนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน อันนี้ก็จะง่ายๆนะ มันก็จะ มี การผ่านด่านเหมือนกับเขาวงกตอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีเวลาจับ มีทุกอย่าง มีกล่องสมบัตินะ ใครที่ผ่านเวล สูงๆ ก็จะได้ของดีขึ้นนะครับผม ก็จะได้ไอ้นั่นดีขึ้นเยอะขึ้น อันนี้ไม่มีของนะ ก็จะได้เป็น คะแนนเยอะขึ้นนะครับผม เรียบร้อย ก็จะมีได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย อืม ได้เยอะอยู่นะ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ สี่พัน นะครับผม เงินอีก สองพัน นะฮะ โอเค ออกก่อน งั้นก็จะเก็บไปเรื่อยๆก็จะได้เพชรด้วยนะ ด่านละห้าสิบ จำไม่ผิด ใช่ แล้วก็จะได้ สองร้อยแปดสิบ นะ ไม่มีโบนัส ซึ่งโบนัสเราก็ต้องเอาตัวพิเศษที่เขาเป็นไอโบนัสมา มาเพื่อที่จะเพิ่มโบนัสนะครับผม อ่ะ อันนี้กิจกรรม กิจกรรมก็เก็บไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาดูของรางวัลกันก่อน อ่ะ หนึ่งร้อย point เก็บไปก่อน ตอนนี้เรามีอยู่ สามร้อยแปดสิบ นะ ซึ่งก็ยังเข้าด่านไม่ได้ ก็จะมี อ่า เศษน้องนารินะผม ยี่สิบ เจ็ดร้อย point ได้ไมเลทอีกสองด้วย จะมีหินธาตุนะครับ มีส่วนมากก็จะเป็นน้องนาริ อ่า ที่หมื่นสองก็จะเป็นหินบุกพลังตำนานนะครับผม อันนี้จะเป็นแหวนเกียรติยศ แหวนเกียรติยศ อ่ะ ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของลานผางนะผม มังกรตัวใส่ตุ๊กตาลานผางนะผม เป็นหัวหน้ากลุ่มกรงเล็บมังกร โอเค ที่เหลือก็จะเป็นน้องนาริและ ก็จะมียี่สิบ สอง สี่ หก หกสิบห้า เจ็ดสิบ เก้า สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบแล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ย ตะกร้าของสุ่ม อ๋อ อันนี้เป็นตะกร้าที่ไม่มีเจ้าของนะ แต่เป็นตะกร้าที่โหดอยู่ ร้อยสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อย อ๋อ ได้สองร้อย สองร้อยยี่สิบ อ่า ได้ประมาณสองร้อยยี่สิบ อันนะครับ ถ้าใครยังไม่นับ เดี๋ยวนับให้แล้วนะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็มาเล่น chapter หนึ่งให้ดูนะครับผมว่าผ่านยังไงเป็นยังไงบ้างนะผมใครที่ยังไม่ผ่านก็ลองเล่นตามกันดูนะครับผมว่าเก็บไอ้จิ๊กซอว์ตรงไหนบ้างให้ได้สามดาวนะครับ แล้วก็เปิดอุปกรณ์ให้ดูว่ากิจกรรมนี้ได้อะไรบ้าง และส่วนการอัญเชิญเดี๋ยวเราจะมาอัญเชิญให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งที่หลังนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ยังมีเพชรอยู่ประมาณ เจ็ดพัน อยู่เดี๋ยวสุ่มได้สักสามครั้งมีเพชร แปดพันหนึ่งร้อย ก่อนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูทั้งหมดสามครั้งนะครับผมให้ได้น้องกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รีวิวตัวละครนะ เดี๋ยวไปรีวิวในคลิปสุ่มกันอีกทีสำหรับวันนี้ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็บ๊ายบายนะครับ